ตอนที่เราทำพิธีไหว้เทพรับเทพโชคลาภเนี่ย เราจะมีเคสของเหมาซานก็คือ มันจะต้องมีของที่มีวิญญาณกับของที่ไม่มีวิญญาณ ก็คือมีของที่มาจากของจริง แล้วก็จะมีของที่มาจากกระดาษ อ่าก็คือเป็นกระดาษอย่างที่เราเห็นก็มีการเผากงเต็กให้วิญญาณนู่นนี่นั่นมีการเชื่อมพลังงานวิญญาณในระบบเหมาซาน เพราะฉะนั้นถ้าในอย่างที่ถูกต้องเนี่ย การที่เราจะไหว้เทพโชคลาภเนี่ยหรือเราจะเชิญเทพโชคลาภเนี่ย เราก็ต้องมีชุดเขาประจำปี อ่ามีชุดเขาประจำปีเราก็เลยได้ทำเผาขึ้นมา คนทำคนทำของไหว้ยังงงอ่ะอาจารย์ไม่เคยเห็นเผาเทพโชคลาภแบบนี้ อ่านั่นแหละไม่เคยเห็นเผาเทพโชคลาภแบบนี้ เราก็เลยบอกว่านั่นแหละดูไว้อันเนี้ยคือเผาเทพโชคลาภของจริง เขาก็เลยบอกโอ้โหเนี่ยดีใจมากเลย ทีแรกไอ้เป่าก็โทรไปสั่งเนี่ยเผาเทพโชคลาภอ่า ต้องไม่เห็นนะเด็กเดี๋ยวต้องมาทางนี้ป่ะเข้ามาข้างหลัง
ข้างหลัง
อ่าเผาเทพโชคลาภ ไม่เห็นหรอมั้ง อ่าเนี่ย มีทั้งหมดสิบเผานะ
สิบสิบเท้าค่ะสิบเท้า
ก็คือเทพโชคลาภมีสิบองค์มีสิบราศีบน
ใช่ค่ะ
อ่าแต่แต่ละองค์ก็จะมีชุด อ่าตำแหน่งแต่ละคน
สีไม่เหมือนกัน
อ่าสีจะไม่เหมือนกันรายละเอียดก็ไม่เหมือนนะ
รายละเอียดไม่เหมือน
อ่ารายละเอียดก็ไม่เหมือนกันคนทำกระดาษก็เลยดีใจโอ้โห ได้ความรู้ทีแรกเปล่าก็ไปสั่งเขาก็งงๆว่ามิจฉาชีพหรือเปล่า
เขาถามมิดไหมมิดไหม
บิดไว้มิจฉาชีพไว้สั่งเยอะจัดอะไรเงี้ย สั่งเยอะจัดแล้วเอาดีทุกอย่างพอเช็คเข้าไปใน Facebook เห็นไปได้เปล่าปุ๊บ โทรกลับมาบอกใช่อาจารย์แขกใช่ไหมครับ ติดตามมานานมากแล้วดีใจจังเลยอาจารย์แขกมาสั่ง พอเจออาจารย์แขกสั่งของก็ไปงงหนักกว่าเดิมไม่เคยเห็นไม่เคยเป็นอย่างนั้นเลย
โหดหนักมาก
บอกเออต้องทำแบบนี้แหละของเราต้องเอาแบบนี้อ่าเอารายละเอียดแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมีอย่างพระพุทธอย่างการเชิญเทพโชคลาภสิบเทพ เราไหว้เราไม่ได้ไหว้องค์เดียวเราไหว้สิบองค์ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เหตุผลที่ทำไมเราถึงไหว้สิบองค์ บ้านเนี่ยมันมีทั้งหมดแปดทิศอ่าวางให้ไปทางละไปทางไปทางโชว์ได้ครับละบ้านมันมีทั้งหมดแปดทิศใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นแปดละ
อ่ะ
ส่วนอีกสองทิศเนี่ยที่เหลือมันก็คืออิมเอียง
ค่ะ
อ่ามันก็คืออิมกับเอียงไม่ว่าจะเป็นอิมเป็นเอียงคือได้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยการไหว้สิบเทพเนี่ยเปรียบเสมือนว่าไม่ว่าบ้านจะหันไปทางทิศไหนอ่ะ ยังไงก็ได้เทพโชคลาภไปแน่นอนทุกองค์ เพราะฉะนั้นการไหว้เทพโชคลาภในระบบของเหมาซานอาจารย์แขกเนี่ย มันไม่ใช่แค่ไหว้เทพโชคลาภปีนี้ที่เป็นพลังพลังเดียว อ่าเพราะถ้าเกิดว่าถ้าไหว้เทพโชคลาภปีนี้มันกำลังบ่งบอกว่า ทิศทางที่เทพโชคลาภมาคือคนที่อยู่ในทิศทางเนี้ยจะเป็นบ้านที่ได้เปรียบที่สุด อ่าแต่อาจารย์แขกไม่ใช่ไง อาจารย์แขกคือไหว้ทั้งหมดอ่าไหว้ทั้งหมดเลยไหว้ทั้งหมด ทั้งสิบองค์ไม่ว่าเราจะหันหน้าบ้านไปทางไหนก็แล้วแต่ เราก็ได้โชคจากเทพโชคลาภทั้งสิบ อ่าในปีนี้ไปเลย ก็คือเราจะมีเคสส้มให้สองใบส่งไปอิ่มเอียงไงส่งไป อ่าเพราะฉะนั้นใครที่ทำก็ได้แน่นอน แต่เผาเนี่ยเราไม่ได้ให้เอากลับไปบูชาเพราะเผาเราจะต้องเผา อ่ารับเจ้าในวันนั้น แต่มันจะมีของที่กลับไปบูชาได้ที่เราทำมาก็คือเนี่ยก็คือมีเรือสำเภามังกร อันนี้เป็นเรือสำเภากระดาษเนี่ยเรากำลังให้ดูหมุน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 ให้ดูหมุนให้ดูรอบเลยอ่า
ข้างหลังเป็นถัง
ข้างหลังเป็นถังเงินถังทองไงขนเงินขนเงินขนทอง เราจะเห็นถังเนี่ยจากการไหว้เทพโชคลาภเพราะไหว้เทพโชคลาภเนี่ยจะประทานถังเงินถังทองมาให้
ค่ะ
อันนี้เป็นเรือมังกรอ่าก็คือเป็นเรือสำเภามังกร ข้างในก็ข้างในนี่
ก้อนทองเป็นเทพไทยซีเบีย
เป็นเทพโชคลาภทั้งหมด
ใช่แล้ว
สั่งทำพิเศษ
ถูกค่ะ
ไม่มีจำหน่าย ที่ไหนเลยใดทั้งสิ้น
อยาก อยาก present เรื่องอะไรอยาก present
อ่าไม่ไม่มีจำหน่ายใดๆทั้งสิ้นจากที่ไหน และที่สำคัญเนี่ย เราจะเขียนหูเทพโชคลาภ
นั่นไง
ใส่กระดาษ
ตอนแรกบอกไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วก็แปะ
เริ่มอีกแล้ว
ก็คือ
บอกไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้ว
ชื่อชื่อใครทำแล้วเอาให้เต็มที่
นั่นไง
ชื่อใครเนี่ยเราก็จะเขียนลงกระดาษแล้วเราก็จะแปะแปะไว้ที่ธงข้างหลังเนี่ย อ่าแปะไว้ที่ธง
เจ้าของเรือ
อ่าเจ้าของเรือ อ่าก็คือเอาไปบูชาได้หนึ่งปี ลำเท่าไหร่เนี่ย
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
สามพันโอ้โหกูเขียนหูยังไม่พอเลย
ก็ใช่ไงอาจารย์ก็ตอนแรกอาจารย์บอกไม่มีอะไร
<laughs> เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็คือเราจะเขียนหูแปะ อันนี้ลำละสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่เราวางทั้งหมดยี่สิบแปดลำเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่ามียี่สิบแปดลำ ลำละสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสี่พันทอนบาทหนึ่ง
ใช่
ก็คือจ่ายมาสี่พันแหละเดี๋ยวบาทหนึ่งใส่ลงไปในนี้เจิมให้แล้วใส่เข้าไปเป็นเคส
ใช่
อ่า ก็คืออันนี้ มียี่สิบแปดลำลำละสี่พันบาท อ่ายี่สิบแปดลำ เพิ่มไม่ได้นะ เพราะมันมันมันบูชาแค่ยี่สิบแปดดาว วิธีการก็คือ
แล้ว inbox เอา
ถ้าได้ไปเอาไปตั้งอันนี้เหมาะกับพวกที่ทำการค้าหรือ ชอบเสี่ยงโชคอะไรเงี้ย เราจะไม่แพ้ใครเปรียบเสมือนก็มีเงินมาบ้านเราตลอดเวลาวิธีการตั้งแค่หันหน้าเรือออกหน้าบ้านเป็นใช้ได้ตั้งตรงไหนก็ได้หันหน้าเรือออกหน้าบ้านเป็นใช้ได้อ่ะอันนี้มียี่สิบแปดลำ แล้วก็ อันนี้อันนี้เป็นคู่ไปนี่
ไปไหนคะ อันนี้คู่เงินคู่ทอง
ให้บูชาเป็นคู่ไปนี่
ใช่ค่ะ
นี่
แป๊บนึงอาจารย์ไม่ไม่ไม่ทันแล้ว
อ่า อันนี้ถัง ถังนี่สั่งทำเป็น กรณีพิเศษ
แจ้งเข้าไปข้างล่างครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละอันทีละอันเอาเงินมาก่อนเอาเงินมาก่อนเอาเงินมาก่อนเนี่ย อย่า
อาจารย์คุยไปก่อนนะ
อย่าอย่าเพิ่งรับจองเนี่ย
ก็มาเต็มเลยอ่ะโหแล้วถ้าคนอื่นน่ะ
อ่าอันนี้ เนี่ย ใน ในแม้กระทั่งในกระดาษก็ลงหูเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ในกระดาษก็ลงหูเปิดแปดทิศทั้งหมดเลย
ค่ะ
เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นถังไหว้เทพโชคลาภแบบหาบเงินหาบทองของเทพโชคลาภอันนี้ก็มียี่สิบแปดคู่เงินทองเหมือนกัน อันนี้คู่เท่าไหร่เนี่ย
คู่ละหนึ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คู่ละหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
แล้วก็มีอ่างไร้
อ่างไลท์เคพีเอมาก่อนเลย
นี่ไง ฮะมีนี่
มีมีใหญ่ๆด้วยนะมีใหญ่ด้วย
เอาสับรถเล็กก่อนอ่ะสับรถเล็กไอ้พวกเป็นคู่เนี่ยมันแล้วติดหูสองอันหมดเลยนะ
ก็อาจารย์ไม่บอกหนูว่าหนูก็ให้ราคาทุนนะหนูไม่รู้นะ
มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเนี่ยอ่ะอันนี้โอ้ค่าหูกูก็ไม่พอเนี่ยเอาไม่เป็นไรอ่ะอันนี้ยังไงเนี่ยดูนี่ก่อนอย่าเพิ่งขาย
สับปะรดเล็ก
แล้วก็ นี่ก็
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ตอบสมาชิกตลอด
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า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 สามตัวเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
พันเดียว
ใช่มียี่สิบแปดคู่ก็ไม่รู้เลยอาจารย์หนูบอกแล้วว่ามันถูกไหมอ่ะ
ตายละ
ทุกคนจับต้องได้หนูบอกแล้วว่าทุกคนจับต้องได้อ่ะ
โน้ตไอ้ปุ๋ยนะจองอะไรก็ไม่รู้นะมั่วหมดแล้วเนี่ยไอ้ไหนปุ๋ยยังเอาเลยเนี่ย
จองถังหนึ่งคู่
หนูบอกแล้วว่าทุกคนจับต้องได้
ปุ๋ย
ไม่เคยได้กำไร
เนี่ยโคตรกำไรเลย
เออใครใครที่อยู่หน้าเพจตอนนี้นะ
อันนี้อันนี้อันนี้คู่เท่าไหร่ถ่ายก๊อฟ
เขา inbox ไปแล้วนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ต้องถ่ายรูปนะต้องต้องให้ทำเอ็ดอ่ะ
อ่ะฮะ
อ่าโอ้ยถังนี่ยิ่งกว่าเรืออีกเอยกขึ้นมาเลยถังธัญพืชทั้งห้าเนี่ยอันนี้อยู่ในบ้านใครนี่ดีกว่ามีมี
โอ้ยโทรศัพท์ก็อะไรนักหนาร้อยวันพันปีก็มีนะ
เออเห็นไหม
อันนี้นี่หนักกว่าอีกอันนี้นี่ยิ่งกว่าเรือเยอะเลยอันนี้นี่เป็นธัญพืชทั้งห้าเนี่ยเห็นป่ะ
อ่าค่ะ
ของเหมาซานแล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองคือมีการเฉลิมฉลองทั้งห้าธาตุ
อ่าฮะ
อยู่ทุกวันอันนี้มีกี่อันยี่แปดเหมือนกัน
ยี่สิบแปดเหมือนกันค่ะ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
สี่เก้าเก้าเก้า
สี่สี่พันเก้าร้อยเก้าเก้าแล้วค่าทำมึงนี่คือค่าทำ
ยังไม่ได้คิดค่าส่งด้วยอาจารย์หนูคิดอยู่ว่าหนูจะส่งไปยังไง
ไม่รู้เลย
หนูลืมส่งค่าคิด
อันนี้สี่พันเก้าร้อยเก้าเก้า
ใช่แต่หนูลืมว่าหนูจะส่งไปยังไงค่าส่ง
ไม่รู้เลยแพ็คต้องแพ็คดีๆด้วยนะ
ก็ใช่เลย
เออส่งยากนะเนี่ย
ก็ใช่เลยอาจารย์หนูก็ลืมว่าค่าส่งจะส่งยังไง
อันนี้มียี่สิบแปดอัน
อัน
ใช่
สี่พัน
อันนี้เหมาะไงดานอันนี้เหมาะไง
ฮะ
อันนี้เหมาะไงธุรกิจนี้เหรอ
ทุกอย่างห้าธาตุนี่คือบ้านที่แบบไม่ก่อเกิดพวกที่ผิดฮวงจุ้ยทั้งหมดบูชาก็ถูกฮวงจุ้ย
ถึงถ้ามันดีอยู่แล้วก็ดีขึ้นอีก
ห้าธาตุ
เพิ่มพูน
ยังไงคนเราเนี่ยในแต่ละวันมันต้องพลังมันไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่อันนี้คือที่กูใส่ในกระถางธูปไง
อ๋อ
อ่าเพื่อให้มันมีพลังครบห้าธาตุเวลาไหว้
ครับ
แต่อันนี้มันเป็นเทพมาจากเทพโชคลาภ
ครับ
เป็นพืชที่มาจากเทพโชคลาภห้าธาตุที่มาจากสิบเทพเราเลยไหว้สิบเทพไงมี
อ๋อครับ
มีอันนั้นสิบชุดอ่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าไหว้ถ้าไม่ใช่ลง เสาเอก
ครับ
ถ้าไม่มีถ้ามึงไม่มีสิงโตหยินหยางเชิดถ้ามึงไม่มีมังกรเชิดไหว้แบบนี้ไม่ได้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าวันหน้ามึงทำในค่าสิงโตก็แสนห้านะ
ไม่ใช่เลยอาจารย์หนูถึงบอกไงว่าหนูพลาดไปแล้ว
นี่นี่นี่ถ้ากล่าวว่ากูต้องชักค่าสิงโตด้วยใช่ไหมเนี่ย
อันนี้
ตายละ ตายแล้วมึงสนุกจังเลย อะไรที่กูเจ๊อะไรที่กูหมดตูดที่ชอบกันจังเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งตอบดิเอานี่ก่อนเดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ย
นี่ต้องบอกว่าเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปเชียงใหม่
ใช่ถูก
นะเดี๋ยวกูต้องเดินทางไปเชียงใหม่เนี่ย เปิ้ลไปรับได้แหมเปิ้ล
เรียกรถไปรับเลยได้ไหมคะอาจารย์พี่วรรณภา
อันนี้สี่เก้าเก้าเหรอ
จะต้องผ่านมา อันไหน
ห้าพันเหรอ
สี่ใช่ใช่
ห้าพันทอนบาทหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับ
มียี่แปดอันกูว่ากูว่าแค่ไรก็หมดแล้วเนี่ย
ก็บอกแล้วไม่ต้องทำแอร์แล้ว
อ้าว ต้องทำเพราะว่าเดี๋ยวคนไม่รู้แล้วก็มีแล้วก็มีสับปะรดใหญ่
สับปะรดใหญ่ยังไม่มีโชว์แต่เท่าแต่เท่าเท่า
แต่ยังไม่มีดู เอารูปเอารูปเอารูป เอารูปให้ดูได้
แต่เท่าโกงใหญ่เมื่อกี้เนี่ยที่ห้าธาตุอะค่ะ
เท่าอันใหญ่เมื่อกี้ห้าธาตุ
ใช่ใช่
มีสับปะรดใหญ่เอารูปให้ดูก่อนเอารูปให้ดู
นะเดี๋ยวแป๊บนึงหาก่อน
อ่าเอาเอาอะไรอื่นมาก่อนได้อ่ะเอาดิแล้วมีอย่างอื่นอีกไหม
บัวตูมบัวตูม
บัวบัวบัวมันมี
บัวตูมบัวเงินบัวทอง
บัวมันมียี่แปดสีเลยพี่อ่ะ
ใช่
ใช่
ใช่ไหม มันมีสีละคู่แบบนี้พี่อ่ะ
ใช่ ฮะ
สีละคู่ไม่ใช่หรอ
ไม่ไม่บัวบัวทองยี่แปดบัวชมพูยี่แปดอย่างเงี้ยอย่างละยี่สิบแปด
แล้วที่เป็นสีสีอ่ะ
ที่เป็นสีสีเนี่ย
นี่อันนี้อันนี้บัวบานบัวบาน
อ๋อ
อันนี้บัวบานค่ะ
อันอันนี้บัวบาน
อันนี้บัวตูมอันนี้บัวบาน นี่อาจารย์
ไหนไหน อ่าอ่าอ่า
พี่เอ็มอย่าเพิ่งจิ้มดิ
อันนี้
อ้าว
อันนี้บัวตูมยี่แปดอันนี้อันนี้
อันนี้อันนี้เอาบัวตูมก่อนเอาบัวตูมก่อน
อันนี้กับสองสีเงินกับอย่างนี้ใช่ไหม นี่ดูนี่กันเนี่ยนี่กูเห็นมึงจิ้มกันจังเลย
ใช่ใช่ ใช่อันนี้บัวตูม บัวตูมบัวตูมสีทองกับบัวตูมสีชมพู
ลูกละพัน ลูกละพัน ดอกบัวเนี่ยมันหมายถึงสุขภาพ
ค่ะสุขภาพสุขภาพ
อ่าลูกละพันแล้วกัน
อันนี้ถ้าบ้านมีคนป่วยดีเลย
เพราะว่า มึงต้องแปะหูกูด้วยอ่ะ
ลูกเก้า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 เลย
อืม ก็พันหนึ่งไงในทอนบาทหนึ่ง
อ่าฮะ
เดี๋ยวต้องเอาใส่ให้มันกลับไป มีสีละยี่สิบแปด
ค่ะ
ลูกละพัน
ค่ะ
บัวตูมเนี่ยหมายถึงสุขภาพเหมาะกับบ้านที่มีผู้ใหญ่
ค่ะ
อ่าเหมาะกับบ้านที่มีคนอายุเยอะ มีคนอายุตั้งแต่สี่สิบห้าปีขึ้นไป
ค่ะ
อ่าก็จะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพประจำปี ให้ดูเลยให้ดู
สับปะรด
โอ้ นี่เบลเลอร์เลย
นนอันนู้นดีกว่า
ตั้งอันนู้นอันนู้นไม่เห็น
อาจารย์
เนี่ย
ใช่ใช่ แล้วก็จะมองเห็นไหมมันเบลอร์อ่ะนั่นแหละนั่นแหละมันเท่ากับไอ้ที่ห้าธาตุเมื่อกี้
เนี่ย ไอ้ถังเมื่อกี้ลูกถังนู้นอะไร
ใช่ใช่ ถางลูกสี่เก้าเก้าเก้า
อันนี้มีกี่ลูกยี่แปด
ยี่สิบแปด
ก็เท่ากัน
ค่ะ
อ่าสี่เก้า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  ใช่ป่ะ
ค่ะ
อันนี้มียี่แปดลูกอันนี้ใหญ่เท่ากับอันนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาก็ให้เป่าไลฟ์เฉพาะที่ให้ดูอีกทีว่าใหญ่แค่ไหนก็ทำแอด
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ถูกต้องอ่ะพี่เอามือถือประมาณตอนนี้กำลังวุ่นวาย
อ่ะ เอาไป อันนี้บัวบัวนี่
บัวอ่ะ
มันมีบัวชมพูกับบัว
บัวทอง อันนี้สีชมพูอันนี้สีทอง
บัวชมพูกับบัวทอง
มันต้องไปเป็นคู่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ต้องไปเป็นคู่หรือดี
ก็ลูกละลูกละพันมันไม่มันไม่ไปเป็นคู่เพราะอันนี้มันมียี่สิบแปดลูกถูกป่ะ
ของมัน ครับ
แล้วก็สั่งอันนี้ไปยี่สิบแปดลูกถูกป่ะสองสีอิมเอียงเนี่ย
ค่ะ
สีละยี่สิบแปดถูกป่ะ
ใช่
อ่าก็คือลูกละพันสีละยี่สิบแปดนะเนี่ย
ใช่สียี่แปดใช่ชมพูยี่แปดทองยี่แปด
เออ ถ้าไม่ใช่นี่ต้องสั่งให้ครบนะ
ชมพูยี่แปดทองยี่แปดใช่
อ่าอันนี้เท่ากับลูกละพัน
ใช่ค่ะ
สีละพัน
ใช่ใช่
ก็กับลูกละพัน
ใช่เท่ากับ
ชมพูเนี่ยหมายถึงสุขภาพ
อ่ะ
คนที่อายุเยอะ อันนี้หมายถึงปัญญากับตำแหน่งหน้าที่การงานสีทองอ่ะเขียนไปด้วยแล้วก็ให้ทำแอดไปเลย
ค่ะ
อ่า อ่าลงไป
ก็ ตอนนี้เหลือ ดอกบัวสิบสี่สีแต่เขาทำมาตอนนี้ได้แค่ห้าสีแล้วทำไม่ทันนะอาจารย์อาจารย์สั่ง
หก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 
หกหกสีได้หกสี
บัวบาน
บัวบานมี
กี่สี
สิบสี่สี
สองสีละสองอ่าถูก
สองชุด
แต่เขาทำมา
อืม พอยี่สิบสี่ศาสตร์
ใช่มันต้องมีสีสีเงินกับสีทอง
สีหนึ่งมีสองลูก
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะเออ
นี่จริงจริงๆมันมันมันต้องมีอย่างนี้เลยนะ
ใช่ที่จริงมันต้อง
มัน
อันอันนั้นยัง
มันต้องมี
มีฐานด้วย
ไม่จบอันนั้นยังไม่จบ
มันต้องมีอย่างนี้
เขาทำไม่ทันนะอาจารย์ใช่ใช่
ทำไม่จบ
ก็คือต้องมีอย่างนี้
ใช่ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
ยี่สิบสี่สี
ใช่
ใช่
ที่จริงสีไหนก็ใช้ได้หมดแหละ
อ๋อ
เอาสีไหนก็ได้อืม
เหมือนกันหมดเลย
อ่าฮะแต่เท่ากับได้แค่สิบสี่คู่
ก็คือเอา
ใช่ไหมเพราะเอาไปเป็นคู่
ไม่เราไหว้อะคู่แต่บูชาดอกเดียวก็ได้
อ๋อ
เราไหว้ต้องไหว้คู่
อ่าฮะ
อีเมียงอีเมียงอีเมียงแต่เขาเอาเอาดอกเดียวก็ได้
อ่ะ
อ่าหรือจะเอาถ้าจะเอาสมบูรณ์ก็เอาสองดอก
อ่าฮะ
อันนี้ก็ดอกละพัน อ๋ออันนี้ก็ดอกละพัน แปะหูอันเนี้ยบัวบานเนี่ยไอ้ปาไอ้ป่าบอก แพงไปไหม
แพงอ่ะ
อืมไอ้ป่าบอกแพงไปไหม บัวบานเนี่ยไม่ปัญหาคืออะไรรู้ไหม ปัญหาคือหูที่เขียนลงไปเนี่ย มีสิทธิ์ไม่สูงเลย ถ้าไม่นี่คือจบเอวังด้วยประการราชนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลาดไม่ได้เลยบัวบานอ่ะ
ค่ะ
มันหมายถึงว่าคนที่ทำอะไรที่ไม่สำเร็จอ่ะ
อ๋อ
มันจะสำเร็จวิธีการแก้ก็คือต้องแก้ฮวงจุ้ยบ้าน
อืม
โดยปกติของเหมาซานอ่ะเราต้องแก้ฮวงจุ้ยบ้านแก้หิ้งบรรพบุรุษแก้สุสานอ่าหรือไม่ก็คือต้องแก้หัวหัวนอน อ่าแต่คราวนี้บางบ้านเนี่ยมันแก้ไม่ได้ อ่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเขียนหูเนี่ยบัวบานอ่ะ กูยังไม่เคยเขียนเลยนะเพราะกูกลัวกูบอกเลย
ไม่เขียนได้ไหม
เออไม่เห็นได้ไหม
เรือเราไปบูชาอย่างเงี้ยแต่เหมือนอาจารย์ใส่เหรียญไปเป็นเคสอย่างที่อาจารย์ว่าได้ไหม เพราะอย่างอาจารย์ว่าถ้ามันไหม้มันไม่ดีไง
นั่นดิ แล้วยังไงดี
ใส่ใส่แต่เหรียญเป็นเคสอะไรของอาจารย์
สาวเสียงสาวเสียง จิราโรดเอาจิราโรดแล้วเอาจิราโรดเอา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 ความคิดเห็นจิราโรดทุกคนฝากความคิดเห็นไว้กับจิราโรด จิราโรด
ไอ้ชิว
ฮะจามเลย
เขาด่าแล้วเนี่ยไม่ตอบเขาน่ะ
จิราโรด เขียนหูแปะหรือไม่เขียนหูแปะดี อ่า
พี่เจมันก็ต้องเขียนหูอยู่เลยแหละ
นะเอาใครดี
ทำไมก็ไม่เป็นไรครับแต่มันมันไม่ดีไม่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ถ้าไม่ก็คือเราต้องเขียนใหม่ไงแต่ก็ยังต้องแปะเหมือนเดิม ตอนเราเขียนอ่ะ
แต่อันนี้มันก็ไหม้ด้วยดิ
ไม่เกี่ยวเขียนหูถ้าถ้าเขียนหูบัวบานอ่ะถ้าเราไหว้ไม่ถึงมีสิทธิ์ไหม้สูงนะแต่เรามีทั้งสิงโตมีทั้งพุมีทั้งอะไรเงี้ย มันไม่น่าจะพลาด แต่ข้อดีของมันคือถ้าได้ไปเนี่ยถ้าเขียนหูแปะเอาไว้เนี่ย ตั้งหัวนอนนี่สุขภาพดีนะ
มันแจ๋วมากเลย
ใช่แล้วก็ตั้งให้บนโต๊ะทำงานหรือถ้าใครอยากจะย้าย ย้ายตำแหน่งให้สูงก็ไว้ใต้โต๊ะทำงาน
ค่ะ
หรือไปใส่ในเก๊ะก็ได้ใส่ในเก๊ะ ซ่อนเอาไว้ในเก๊ะทำงานเนี่ย
เอา
มันจะมันจะทำให้ตำแหน่งหน้าที่การงานเบ่งบานได้เลื่อนขั้นได้อะไรเงี้ย
save ได้ไหม save
เงินไม่เกี่ยว เงินไม่เกี่ยว
ตำแหน่งสุขภาพ
ใช่ตำแหน่งกับสุขภาพเงินไม่เกี่ยว มันไม่ทำให้เงินเบ่งบานแต่ว่ามันทำให้สุขภาพดี ทำให้ ตำแหน่งหน้าที่เลื่อนขึ้นไป จาก
ธุรกิจสูงขึ้น
อ่าอะไรแบบนี้แต่ถ้าอยู่ในเซฟไม่มีผลไม่ต้องใส่ ถ้าจะใส่เซฟเอาถังมาดีกว่า เอาถังมาอยู่ในบนหัวบนเซฟเอาไปวางบนเซฟ
อ๋อเพื่อใส่มี save
เออเอาถังไปวางบนเซฟดีกว่า
save รถ
ทำไมไอ้รู้กันไปอ่ะดอกละพันอ่ะอ่ะจบจบของไหว้มีเท่านี้ถูกป่ะ
ถูกถูก
อันนี้อันนี้อันนี้
ไม่ไม่เผาไม่ให้เช่าเผาต้องเผา
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
เผาต้องเผาให้เขาไปไม่ได้ เผาเผาต้องเผาสิบเทพ จบ จบของไหว้เลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่า จบ
พี เอ หนึ่งใช่ไหม พีเอ
ของไหว้
หนึ่งใช่ไหมงงมามาแจ้งราคาให้ครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายมาดอกบัวขึ้นมาก่อนเลย
ได้ยินเสียงเนี่ยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะได้ยินอยู่แล้วดอกบัว ดอกบัวตูม สีทองเก้าเก้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าสีชมพูเก้าร้อยเก้าสิบเก้าสีชมพูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะสีทองเกี่ยวเรื่องปัญญาแล้วก็ตำแหน่ง
ใช่
อ่ะ แล้วก็เอาสับปะรดสับปะรดใหญ่นะคะราคา
ไอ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 ตูมเนี่ยตำแหน่งก็คือสำหรับคนที่ยังไม่ไม่มีกิจการยังไม่มีอาชีพ อ่า
ตูม
ตูมเนี่ยกับคนที่กำลังริเริ่มอะไรเงี้ย
ยัง อ่าฮะ
อ่ากับคนที่กำลังริเริ่ม
โอเค
พูดเรื่องสับปะรดก่อน
อ่าสับปะรดนะคะสับปะรดใหญ่ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ราคาเท่าถังใหญ่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงเดี๋ยวเปิดมาไลฟ์ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
อยากขอเรื่องสับปะรดเรื่องอะไร
สับปะรดก็มีความเฉลิมฉลองอ่างไร มีมีการเฉลิมฉลองอยู่ตลอดเวลา
อ่ะแล้วก็สับปะรดเล็ก
มีความเป็นมงคลตลอดเวลา
ให้เป็นคู่นะสับปะรดเล็กอันนี้ให้เป็นคู่นะคะคู่ละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
พันเดียวเอง
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกทีทุกอย่างก็จะลงท้ายด้วยเก้า เก้าสิบเก้าเพราะว่าจะมีบาทหนึ่งเพื่อจะเป็น เหรียญนะเป็นเหรียญขวัญถุงให้สมาชิกนะคะ
สับปะรดเนี่ยหมายถึงการเฉลิมฉลอง
จ้ะ
อยู่ตลอดเวลา มีการเฉลิมฉลองอยู่ตลอดเวลาทำทำให้ความเป็นมงคลอยู่ตลอดเวลา
อ่ะแล้วก็อันนี้ กงกงเจดีกงเจดีทองนะคะสับปะรดใหญ่ก็เท่ากับกงเจดีทอง นะขนาดเท่ากันเลยสับปะรดใหญ่นะคะเอ้ยกงเจดีทองนะคะราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ มียี่สิบแปดนะมียี่สิบแปดนะคะ
มีมีนี่ด้วยนะอาจารย์เนี่ย
มีแต่แค่มันมันเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเงินทอง
อ่าใช่มีลูกคิดด้วยมี มีมีลูกคิดไปให้ด้วยนะคะแล้วก็
ใช่ มีลูกคิดเจ็ดดาว
แล้วก็ถังเงินถังทอง ถังเงินถังทองนะคะราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่าได้เป็นคู่นะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็เรือสำเภา
นี่เหมือนที่วีเดเล็กยังไงไม่รู้
อาจารย์เคาะเลยดิ
สวัสดี
จริงจริงจริงเหมือนอาจารย์โอเคเรือสำเภานะคะยี่สิบแปดลำนะคะราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนี้รู้สึกว่าจะเหลือสองลำสุดท้ายน่าจะหมดแล้วเพราะว่า แย่งกันถ้าถ้าไม่ได้เรือสำเภาเอาอย่างอื่นก่อนได้นะพี่
อันนี้อันนี้เดียว
อ่ะโอเคแล้วก็ดอกบัวดอกบัวสิบสี่สี สิบสี่สี
ไม่ได้มานับสีดาวดอกบัวบาน
อ่ะดอกบัวบานนะคะอ่า
นี่สวยนี่สวย
กระทงละใช่ไหมอ่ะมันมันจะต้องมีฐานอย่างนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวนี้ไปสมสมบูรณ์เลยนะคะอ่าราคาดอกละ
อันนี้สมบูรณ์ไปแบบนี้ใช่ เก้าร้อยเก้าเก้า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ โอเคตามนั้นตามนั้นดอกบัวบานเกี่ยวเรื่องอะไรนะคะอาจารย์
ก็ทำให้ทุกอย่างมันมันมันถึงที่สุด
โอเค
เงินถึงที่สุด ตำแหน่งถึงที่สุดอาชีพถึงที่สุด อะไรแบบนี้
ค่ะ
มันทำยากการที่มันจะถึงที่สุดได้เมื่อกี้มีคำถามทำไมอาจารย์กลัวหูบัวดอกบัวบานเหรอครับจริงๆไม่ได้กลัวหูดอกบัวบานแต่ว่าการในวิชาระบบฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซาเนี่ยการจะทำให้ดอกบัวเบ่งบาน มันพูดไม่เป็น keyword ว่าวางฮวงจุ้ยให้ดอกบัวเบ่งบานได้ถือเป็นที่สุดแห่งชีวิต มาหมายถึงว่าพลังงานเนี่ยมันเป่งจนเต็มที่แล้ว สังเกตดูถ้าบ้านใครปลูกดอกไม้เอาไว้เยอะๆเนี่ยต้นไม้ที่มีดอกเอาไว้เยอะๆวันที่ตำแหน่งขึ้นวันที่เงินเดือนขึ้นอะไรพวกเนี้ย ดอกไม้จะออกดอกพร้อมกันทั้งบ้านอ่าอันนั้นเนี่ยมันฟ้องในวิชาฮวงจุ้ยระบบวิญญาณว่าพลังงานมันถึงที่สุดแล้วดอกไม้มันถึงจะเบ่งบาน การที่เราจะทำหูดอกบัวบานหรืออะไรที่เป็นสัญลักษณ์ดอกบัวบานในระบบเหมาซานเนี่ย มันต้องใช้วิชาในการทำแบบยิ่งใหญ่มากคือยากมากให้มันให้มันเห็นผลจริงอ่ะได้ยากมาก เราก็เลย เมื่อกี้ก็เลยคิดหนักว่า มันต้องทำถึงขนาดไหนถึงจะ ได้ได้มันไปแล้วถึงจะได้เคสตามนั้นจริงอ่ะมัน มันเป็นอะไรที่แบบปัญหาเยอะนะถ้าถ้าเราจะทำให้มันเห็นผลจริง กับฮวงจุ้ยระบบของซานแต่ว่าเราไหว้สิบเทพอยู่แล้วไหว้เทพโชคลาภอยู่แล้ว แล้วก็เรามีระบบวิญญาณมีผู้คุมพลังงานวิญญาณในวันที่เราทำพิธีครบทุกอย่าง สิงโตที่เอามาเชิดเนี่ยเป็นสิงโตหยินหยางนะไม่ใช่สิงโตทั่วไปเป็นสิงโตขาวสิงโตดำสิงโตหยินหยางที่เอาที่หัวมันเนี่ย มีมีหยินหยางมีหยินกับมีหยางข้างละตัวอย่างนี้นะแล้วก็เชิดให้มันรวมกัน มันไม่มีไปทำที่อื่นที่เป็นเป็นแบบนี้นะมันมันมันมาเฉพาะแบบนี้เท่านั้นวิธีลักษณะนี้อย่างนั้นอ่ะมันถึงจะทำได้แล้วก็มีมังกร ลูกแก้วมังกรที่ล่อเนี่ยเรามาเขียนฮูที่ถูกต้องของเหมาซานที่สุด ว่า
สมาสมาธิถามอันไหนไว้ที่ทำงานได้บ้าง
ไม่มี ไว้ได้หมดทุกอย่างเลยช่างไว้ได้ อ่า
ถ้าไม่กลัวใครเห็น
ใช่ไม่กลัวใครเห็นแต่ดอกบัวจะใส่เก๊ะซ่อนดีที่สุด ให้มันอยู่ในเก๊ะแบบซ่อนๆ ใช่ใช่ใช่จิรโรจน์ใช่เลย การ การที่เราทำหูดอกบัวเนี่ยเหมือนกับเราจุดตะเกียงถ่อหวยอ่ะแต่ถ่อหวยมันเน้นเรื่องนั้นให้ถึงที่สุดแต่ไอ้ไอ้นี่มันคือสิทธิเทพไง เนี่ยไหมมันคือโชคลาภถึงที่สุดแม่งยากมากเรายากมาก คราวนี้เราก็ต้องมานั่งที่เมื่อกี้ที่นั่งคิดอยู่เยอะๆกูว่ากูต้องเขียนหูเฉพาะมันเลยเท่ากับว่ายี่สิบแปดแผ่นใช่ไหมเพราะมันมียี่สิบดอกบัวมียี่สิบแปด
ยี่แปดดอก
อ่ายี่สิบแปดดอกถ้ากับต้องเขียนของมันขึ้นมาเฉพาะเลยยี่สิบแปดดอก ก็ขนาดหูเราหูพิมพ์หูเขียนมือ เรายังไม่เขียนหูดอกบัวเลยนะเพราะว่า มันมันทำให้เห็นผลจริงอ่ะยาก เราเนี่ยไม่ใช่อาจารย์อีเวนต์ไม่ใช่อาจารย์สหมงคลฟิล์มมานั่งสร้างภาพแล้วใช้ไม่เห็นผลเนี่ย มันไม่ใช่อาจารย์แขกนะ คอนเซ็ปต์อาจารย์แขกคือของกูต้องใช้เห็นผลใช่ไหมถ้าใช้ไม่เห็นผลไม่เอาอ่าเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ต้องทำให้มันใช้เห็นผลจริงๆอ่าถ้าไม่เห็นผลแล้วก็ไม่เอาทั้งนั้นอ่ะไม่ว่าอะไรอ่ะ อืม
มีก็ถามว่า ในของไหว้เนี่ยอันไหนเด็ดสุด มีอยู่บนเรือ
มันมันไม่มีเด็ดสุดอะ มันมีเด็ดไปคนละเรื่องไม่เห็นอะมันไม่มีมันไม่มีอันเดียวครอบคลุมทั้งหมด เรือมันก็ว่าด้วยเรื่องการค้า อ่าโชคลาภที่มากับการค้าที่ดี ที่ถึงที่สุดที่เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ ไอ้ห้าธัญพืชมันก็หมายถึงเกี่ยวกับเรื่อง อ่าการทำความสำเร็จให้เกิดขึ้น ในสถานที่นั้น อ่าแล้วก็อย่างสับปะรดมาหมายถึงการเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่ ของไหว้อยู่ได้หนึ่งปีแล้วเผา ของไหว้เนี่ยให้เอาไว้บูชาหนึ่งปี
ไว้ที่ไหนบ้างอาจารย์
ก็ไว้ไว้ที่หิ้งพระไว้ที่เจ้าที่
บนหิ้งพระ ตู้เซฟ
ไว้บนบนตู้เซฟมาใส่ตู้เซฟไม่ได้
บนตู้เซฟ
ไว้บนตู้เซฟได้
หัวนอน
หัวนอนก็ยังไม่ดี
บัวบัวบานอาจารย์บัวบานหัวนอนบัวบานหรือบัวตูมหัวนอน
ถ้า บัวไม่ไม่ควรไว้หัวนอน ไม่ควรไว้เพราะว่ามันจะทำให้เราเวลาเรานอนเราอาจจะฝันไปเลื้อเทอะได้เพราะมันเชื่อพลังงานวิญญาณ เอาไว้ที่หิ้งพระ มีเจ้าที่ไว้เจ้าที่ไม่มีเจ้าที่ไว้หิ้งพระถ้าไม่มีเจ้าที่ไม่มีหิ้งพระ เอาแขวนไว้สูงสูงได้ เอาแขวนไว้
แต่วางวางตรงติดอยู่เยอะไม่ได้
ก็นั่นนะวางเจ้าที่ไงจิตวิเยียน
แต่วางวางตรงพื้นตรงนั้นได้
ว่าวางที่เจ้าเจ้าที่ก็คือจิตวิเยียนนั่นแหละ
ครับ
ดอกบัวบานคือดอกละ
ดอกละหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันโอเค
อืม
งงไปหมดแล้วเนี่ย
ถ้าเน้นเรื่องโชคลาภดอกบัวบาน ถ้าเน้นถ้าจะเอาดอกถ้าจะเอาเรื่องโชคลาภจริงๆนะไปเอาถังดีกว่า ไอ้ถังคู่ก็ได้เมื่อกี้เนี่ยทันป่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้ว คือถ้าเป็นถังอ่ะมันจะเกี่ยวกับเรื่องเงินทองโดยตรงเลยดอกบัวบานเนี่ยมันเหมือนกับทำทุกอย่างให้ถึงที่สุด ถ้าเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ ไม่ไม่ไม่ชัดเจน มันต้องเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งมันถึงจะชัดเกี่ยวกับเรื่องคู่ อ่าเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอบการสอน อ่าเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อเจรจาให้ได้มาอะไรเงี้ยโชคลาภที่มันต้องไปเอาถังเห็นไหมเราไม่มีมานั่ง ให้กำลังใจนะเราบอกตรงๆที่เดี๋ยว
แต่แต่ที่แน่
ถ้าขืนมึงเอาไปใช้ไม่เห็นผลมึงด่ากูอีกอะของไหว้เนี่ยเอามาตั้งเอาไว้หนึ่งปี พอส่งเจ้าปีหน้าค่อยเผา อ่าส่งเจ้าปีหน้าก็ค่อยเผาหรือ มีเรื่องอะไรเร่งด่วนกรณีพิเศษค่อยเผา หรือถ้าได้สิ่งที่อยากได้มาแล้วค่อยเผา ให้เรื่องนั้นอยู่ทนทนเช่น เราบูชาเรือ แล้วเราได้งานกับบริษัทใหม่ซึ่งเป็นล็อตใหญ่ๆแล้วอยากให้อยู่ทนเราก็เผาเลยไม่ต้องไปเสียดายเผาเลยให้อยู่ทนอ่าแล้วเดี๋ยววันหน้ามีอะไรเราเดี๋ยวเราค่อยมาปรึกษาเราคือเผาให้มันเชื่อมให้แน่นเลยเพื่อให้บริษัทได้สั่งงานเราอยู่ตลอดเวลา อ่าอะไรลักษณะแบบนี้หรือ อ่าเรามีโชคจาก ลอตเตอรี่หรือหวยใหญ่ๆ แล้วเราบูชาถัง ไอ้ถังเงินถังทองแล้วเรามีโชคใหญ่ๆเผาไปเลย เผาเพื่อสมมติถ้าเองถูกสองแสนนี่ก็เผาเลยถูกมากกว่าหนึ่งแสนบาทเราแนะนำให้เผา เพื่อว่าให้ทุกครั้งเนี่ยในปีเนี่ยในทุกๆวงรอบของโชคลักษณะเนี่ยเราให้ให้เราได้โชคไม่ต่ำกว่าแสน อ่าแล้วเราก็เผาเราก็จะได้หนึ่งปีเต็มพอปีหน้าเดี๋ยวค่อยมาหาวิธีว่ากันใหม่ ปีนี้เอาเรื่องนี้ให้รอดไปก่อน สับปะรดก็เกี่ยวกับเรื่องการเฉลิมฉลองคือชอบสีแดงอ่างไร้ก็คือสีแดงชอบสีแดงสีแดงคือสีมงคลสีแดงคือสีของพลังงานหยางสีแดงคือสีของการเฉลิมฉลอง เพราะฉะนั้นการมีสับปะรดเอาไว้ก็คือหมายถึงมีเรื่องที่เป็นมงคลมีเรื่องที่ได้เฉลิมฉลองอยู่ตลอดเวลา
อาจารย์แต่ดอกบัวบานนี่ไม่ไม่ไม่เลือกสีได้ใช่ไหม
ไม่ต้องเป็นได้ไปสักดอกเอาให้ได้ก่อนเถอะยี่แปดดอกอ่ะ
ไม่ ไม่จำเป็น สีอะไรก็ได้ สีสีอะไรก็ได้เหมือนกันหมด
เดี๋ยวฟังฟังแล้วเนี่ยกูว่าแต่ละคนเนี่ยไอ้พวก วี ไอ พี เอาทุกอย่างแน่นอน เพราะมึงรวมกันแล้วกี่บาทเอง อืม เฉพาะไอ้หูกระดาษที่กูต้องเขียนมือทุกผืนไม่ได้พิมพ์นะ กูต้องเขียนแล้วแปะก็อ้วกแตกแล้วแม่ง ผืนแล้วเป็นหมื่นก็เขียนไม่เขียนให้นะโดยปกตินี่ถ้าไม่ใช่ของไหว้ขนาดนี้คือไม่เขียนให้นะ
ที่นี่แน่ดอก ดอกดอก